อ่าเริ่มต้นหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับผมแสนศิริ ม.รัตนบัณฑิตครับ
ครับ วันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบนี่เราต้องคุมไหม
ครับ คุมสองสามโลครับ
อ่า ก็นิดหน่อยนะ
ครับ
สบายสบาย
ใช่ครับ
ตอนนี้คิดว่าต่ำได้ต่ำสุดเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยสี่ห้าร้อยสี่เจ็ดครับ
อ่า ประมาณนั้นเนาะ แล้ววันนี้สองสามโลนี่ชั่งครั้งแรกเป็นไง
เมื่อกี้ผมขาดประมาณเกือบปอนด์ครับ
อ่ะก็มาสบายๆเลยอ่ะแล้วซ้อมอยู่ที่ไหนเนี่ย
ครับ ซ้อมอยู่ตรงพระรามสามครับ
อ่ะก็
ครูคอสมวยไทยยิมครับ
อ่า ก็ใกล้ๆค่าย บี เค เลยนะ
ใช่ใกล้ๆค่ายครับ
ก็อันนั้นเป็นเทนเป็นแคมป์ยิมมวยเหมือนกัน
มันเป็นหมู่ของมวยทำมวยเหมือนกันครับ
อ่า
ครับ
ก็มีคู่ปล้ำคู่ซ้อมอยู่นู่น
ก็มีเยอะครับ
มีใครไปช่วยมั่ง
มีต่างชาติแล้วก็มีฝรั่งมีต่างชาติครับแล้วก็มีนักมวยไทยสามคนครับ
อืม ก็ช่วยกันเนาะเก็บตัวมากี่วันเนี่ยไฟต์นี้
ช่วยกันครับ ก็เกือบเดือนนะพี่
นะ ก็ยาวเลยเพราะว่าล่าสุดเราชกที่ไหนมา
ครับ ยอดขุนทัพครับ
เออ วันนั้น
ได้แชมป์มาครับ
ชนะในวันทรงชัย
ใช่ครับ
อ่า วันนั้นชนะเป็นไง เบียดเบียดเลย
เบียดเบียดครับ
เออ แล้วเอาลูกไหนชนะวันนั้น
ก็น่าจะว่าจะน่าจะแจ้งกว่าครับ
อ่า ลูกจากแจงลูกขยันนะ
ครับ
แล้วพรุ่งนี้ต้องเจอใครครับ
เพชรสายฟ้าครับ
อ่า เคยเจอไหม
ก็เจอมาครั้งหนึ่งครับ
นานหรือยัง
อรกครับเมื่อเมื่อสองสามเดือนครับสองสามเดือนได้
อ่า เมื่อช่วงเอาเป็นว่ากลางกลางปีอะนะเป็นไงวันนั้น
ใช่ครับ ชนะครับ
ชนะยังไงวันนั้น
ชนะพลิกครับพี่
เออ คือต้นๆเขาก็ฝีมือดี
ใช่ครับฝีมือ
บรรยากาศดี
อ๋อใช่ครับบรรยากาศดีครับ
แล้วเรา แล้วเราแก้ไงวันนั้น
ก็อาศัยลูกเดินเนี่ยครับ
อืม
ครับ
บูสู้เลย
ใช่ครับ
แล้ววันนี้เหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมครับพี่
เขามีอะไรน่ากลัวบ้างไฟท์ที่แล้วเนี่ย
ก็ ก็จัดแจ้งครับพี่ลูกแบบ
อืม
จุกจิกครับ
คือเขาก็ฝีมือจัดจ้านนะเนาะแต่เราก็ไม่สน
ครับ ครับ
<laughs> อ่าเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุสามสี่ครับพี่
อ่า เราคนจังหวัดอะไร
จังหวัดเป็นคนจังหวัดโคราชครับแต่ว่ามาโต
อ่ะเกิดโคราชแต่ตัวอยุธยาเนาะอ่า
อยุธยาครับ ใช่ครับ
ปล่อยปล่อยกิโลแล้ว
ไปปล่อยเจ็ดสิบสองครับ
อ่า พื้นเพเราเป็นมวยบู๊
เป็นมวยแต่แต่ว่าตอนนี้เป็นมวยฝีมือแล้วครับเปลี่ยนละอายุอายุมากแล้วครับ
<laughs> ก็พยายาม พยายามถนอมร่างกายแล้วเนาะ
เดินไม่ได้แล้วครับเดินใช่
เออ อ่า เราสูงร้อยอะไร
ร้อยหกเก้าร้อยเจ็ดสิบประมาณนี้
เราชกมวยมากี่ร้อยแล้วเนี่ย
โอ้เยอะอยู่ครับ
สามร้อยอะ
น่าจะถึงครับ
ฝากน้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ก็ฝากช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับพรุ่งนี้จะทำหน้าที่เต็มที่ครับ
อืม ครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ